สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะว่า สาวเสียงอ่อน เพื่อน ดูขานะคะ สังเกตขานะคะ สินั่งโหนชิงช้าแล้วนั่น จะเล่นชิงช้านะคะ อุ้มบุญ เอาขึ้นนั่ง ขึ้นนั่ง เร็วเร็วเร็ว ขึ้นนั่งชิงช้าเร็ว แล้วก็ไกวเร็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 ว พูดอะ เออ ได้ฮ่มอยู่ดีแต่เนาะ อยู่กับผู้บ่าวนี่ อยู่กับผู้บ่าวเลิฟนะคะ โอ้ย ผู้บ่าวเลิฟ เฮ็ดหยังนั่น เฮ็ดหยัง หือ เอา ผู้ใดสิขึ้นโหนชิงช้า เอา เอา เร็ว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  เอา คนใดสินั่ง เอา <laughs> เริ่มหนีแล้ว โอ้ อุ้มบุญสิขี่เอง เอา จัดการเลย เออ ไม้ตัวนี้ก็ดีดีค่ะนี่ มาพูด มาเป็นหม่องนั่งให้เด็กน้อย หม่องเล่นให้เด็กน้อยเลยนี่ เฮ้ย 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 หือ หือ ขึ้นละ ขึ้นนั่งละ สาขาเฮียน นั่งลง นั่งลง นั่งเลย นั่ง นั่ง เออ อะเอ เอ อะเอ เอ เร็วเร็วเร็ว <laughs> พอดีเลยค่ะนี่ โอ้ย พูดอะ โอ้ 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 เฮ้ย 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 มาเฟียสาว มาหยอกสาวนะคะ หยอกสาวแล้วก็ไป เลิฟเอ้ย เลิฟ พูดอะ พูดอะ อุ้มบุญอ้วนนะคะ อ้วน อ้วนเหมือนอ้วนดาวเลย พูดอะ นั่ง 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 อ่ะ นั่ง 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 เออ อ่ะ นั่ง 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 เออ นั่งลูก นั่ง เออ นั่ง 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 เออ เอาเลิฟกวย กวย เลิฟกวย เออ เลิฟกวย กวย พุ่น เบิ่งเขานั่งโหนชิงช้าแน่พุ่น <laughs> ใบหายหมดแล้วค่ะนี่ เหลือแต่กิ่งนะคะ ใบหายหมดแล้ว ว่าน่ะได้ที่นั่งดีขนาด สนุกอุ้มเลยค่ะ <laughs> เลยบอกนั่งนำแน่ ให้นั่งด้วยให้นั่งด้วยให้พี่นั่งด้วยอาจารย์ เฮ้ยเฮ้ย สายตานี่เหมือนกันเลยนะคะสาวอุ้มกับชายเลิฟนี่ โอ้โหผายล่มอีก อย่าเสกดินให้แม่เด้อ ดูนะคะอุ้มบุญนะคะ สนุกใหญ่เลยสาวน้อยมาดูด้านหลังนะคะหลังจากดูด้านหน้าไปแล้ว พุทธพุทธหวงหวงหวงบ่ให้พี่เลิฟเขามาใกล้พุทธพุทธโอ้ตูดดำหมดเลยเพิ่น เออเออ เออเลยเลิฟเลิฟเลิฟขึ้นเลยเลิฟเออ แย่งเลยเลิฟแย่งเลย แย่งเลยเลิฟ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวชายเลิฟแย่งที่นั่งนะคะ ไม่ยอมหนีออกจากตรงนี้เลย เอาขึ้นขึ้นขึ้นเอาเอาเอาตีกันแล้วเอาแย่ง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 กันตีกันแล้ว ตีกันแล้ว <laughs> ดูดู ขาหลังขาหลัง เฮ้ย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 สนุกเลยสนุกใหญ่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาออกได้ปะเนาะเออออกได้ปะเนาะ คาบไว้แล้วคาบไว้แล้ว โอ้หัวไล่หมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราไปดูพ่อเขาเป็นอะไรกัน โอ้ยพ่อเจ๊กลูกไส้สิจำได้บ่ล่ะนี่
รู้จักเลยเด้อครับ
เอาเบิ้งเบิ้งเอาเลิบเลิบแม่นพ่อโตบ่ละเลิบ ดมเบิ้งลูกดมเบิ้งแม่นพ่อเจ๊กบ่ ว้ายพ่อเจ๊กเปลี่ยนไป โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ทางนี้ ทางนี้ ลูกชายเลิกกระโปรงพ่อแล้ว โอ้ย ใช่ เลิกกระโปรงพ่อแล้ว เริ่มจำพ่อบ่ได้แล้ว เปิดกระโปรงพ่อ โอ้ย พ่อเขาเป็นอะไรกันวันนี้ โอ้ย พ่อพี่กระพ้อง พ่อพี่พุ่น
โอ้ย ปากแดงน้ำเม็ดอันนั้น แม่เขียวเลย
ว้า เขาจะทำอะไรกัน ทำไมชุดลายอย่างนี้ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ โอ้ เอากำลังแต่งปากแต่งหน้ากันเอา
แม่วอนนะพี่
น้องเฟิร์น วันนี้สา
เอาแดงๆ เด้อ แดงๆ
200
คือตัว
แดงๆ แดงๆ
เจ้าก็ยังเอ้ยขึ้นแม่
นี่กำลัง
เออ คนตำมันยัง เลิฟ เจ้าจำพ่อได้บ่
แม่
ยังเกาะ แม่เราคือยังกันกันนะ อัน ใส่ชุดนี้ยังคือยายกันแฮงแท้เหรอ ยังคือยายกันแท้ใส่ชุดนี้แหม โอ้ย
พี่วัน พี่วันว่ายังคือใส่กันเดือนตากแดดแต่
มาเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้มีโชว์สองเชือกนะคะ เออ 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 ตักแล้ว อันดาวเด้อนี่ ดาวเด้อนี่ ดาวก็อุ้มบุญ
เร็ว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 
เฮ้ย เฮ้ย
ลงไปเลย
ผู้ให้กำลังใจเบิ่งเด้อ มานั่งเชียร์เด้อค่ะนี่ นั่งเชียร์ โอ้ยเนาะ โอ๊ย ตั้งนั่นก็สิเลิกแต่กระโปรงพ่ออยู่บ่เซา เฮ้ย เฮ้ย ว้าย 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 ว้าย
เริ่มจับคอมาได้
ว้าย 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 เออ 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 โอ้ มาดูพี่ปีของเรานะคะ กับพ่อนะคะ เป๊ะเป๊ะหน่อย เป๊ะเป๊ะนะคะนี่ เป๊ะเป๊ะ มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยลูกชายตกใจ ลูกชายตกใจ อุ้ย พ่อทำมาแล้ว พ่อเฮ็ดอีหยังวะงงวะดาววะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเจ้าเด้งคู่กันกับเลิศรักเบิ้ง พ่อข่อยไปแล้วว่าสั่น
ลูกอยู่นี่พ่อ ลูกว่าอหย่างคือไรกับเกดเนี่ย โอ้ย คุณรัตตีนะคะคุณรัตตี โอ้ยมาแต่ใส่เนาะนั่นเนาะ โอ้ย เออมาแล้วมาแล้วสาวเห่าเออ โอ้ย อุ้มบุญงง อะดาวงงดาวงง โอ้ย โอ้ยจังแม่งยังโดนนี้ ยังคือแม่งละงำแท้
แม่งงองแงงบอย FC พ่อเริญ ยืดพื้นบ้าง ยืดพื้นบ้าง
พักไปก่อน พักไปก่อน
โอ้
ตะกร้า อย่าฟ้าว บ่ทันได้มีมาจักตะกร้าอยู่ พ่อเริญ พ่อเริญ โชว์ใหม่เบิ่งน่ะ ท่าเมื่อกี้น่ะ เอฟซีเข้ามาบ่ทันน่ะ
ตายเลย พญาปีกจูดบ่ได้จักตะกร้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆ นะคะ อย่าลืมนะคะ หนึ่งแชร์ หนึ่งไลค์ คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ